ขั้นตอนในการดูแลรักษาในโปรแกรม EDTherapy เพื่อรักษาภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับ ขั้นตอนทั้งหมดจะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนครับ โดยขั้นตอนที่ 1 ก็คือการตรวจร่างกายเบื้องต้น เพื่อประเมินความเสี่ยงของร่างกายในการเกิดโรคต่างๆ รวมถึงโรคในกลุ่มหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะครับ เนื่องจากว่าโรคในกลุ่มหลอดเลือดนะครับ เป็นโรคที่พบบ่อยที่สุดที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะ ED เกิดขึ้นครับ ขั้นตอนที่2นะครับก็คือการเข้ารับการปรึกษาและพูดคุยกับแพทย์นะครับ เพื่อซักประวัติตรวจร่างกายนะครับในการประเมินหาสาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้ในการเกิดภาวะ ED ของคนไข้แต่ละคน รวมถึงคำแนะนำในการดูแลรักษาร่างกายนะครับและการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้อาการของโรคเนี่ยเป็นมากขึ้น หรือชะลอให้เกิดความเสื่อมช้าลงมากที่สุดนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็จะให้คนไข้เข้ารับการรักษาในโปรแกรม EDTherapy ด้วยเครื่อง BTLXWAVE โดยการใช้คลื่นกระแทกนะครับบริเวณองคชาตเบาๆนะครับเพื่อ